ทำอะไรคะลูกค้ามาเล่นอะไรตรงนี้อีกแล้วคะ
มันเป็น block เหล็กไหมครับ
เอาอะไรมาเล่นอีกแล้วคะ
block เหล็กไหมครับ
block อะไรเอามา
มันเป็น block minecraft ที่ว่าเป็นเหล็กติดกัน
กล่องเหรอเป็นกล่องเฉยๆเหรอ
ไม่ใช่ นี่ปาดูนี่นะ
อะไรอีกแล้วเอาของเล่นอะไรมาเล่นอีกแล้วคะ
เดี๋ยวจะทดลองให้ดู
อุ้ยมันเป็นอะไรสี่เหลี่ยมเหรออ๋อมันเป็นแม่เหล็กดูดติดกันเหรอ
ใช่ มันเป็นแม่เหล็ก
ของ Minecraft เหรออุ้ยนั่นก็คือเป็นหญ้าใช่ไหม
มันแจ๋วมากอะแล้วมันมีหลายลายที่
อ๋อ ไหนเราลองมาต่อที่เอาหญ้ามาต่อกันอะไรดูซิอุ้ย
อันนี้ อันนี้ซอมบี้อันนี้บ้าน
ซอมบี้ด้วย โอ้มีหลายอย่างเลย
เอาหญ้ามาต่อ
เออเราลองต่อดูซิเป็นเหมือนเกม Minecraft เหรอ
หญ้ามันจะไม่เหมือนกันหญ้าแต่ละที่ อันนี้หน้ามัน
เออโอเคไหนเราลองต่อดูซิมันจะเป็นอะไรได้บ้างเนาะโอ้มีตั้งหลายอันอยู่นะมันเป็นแม่เหล็กดูดติดเลยใช่ไหม
จะใช้ตัวนี้
เป็น block สี่เหลี่ยมเนาะเหมือนข้อ Minecraft มันเป็นแบบตัวสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ใช่
เราก็เลยทำมาเป็นสี่ไอ้นั่นมันมีหน้าด้วยไหมล่ะลูกมันเป็นตัวอะไรหรือเปล่านะมันมีหน้า
ช่างมันแล้วเพราะว่ามันไม่
ไม่พอเราเอามาต่อได้ไหมเป็นตัวอะไรได้ไหมลองให้มัน
นี่ มันจะต้องมีเพชรด้วย มันมีเพชรหลายสีเลย
เพชรเหรออันนั้นอ๋อโอเค
อันนี้มันต้องทอง
มีทองด้วย
มีทองหลายสี
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นก้อนหินเฉยๆ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย มีเหรอ
อืม
นี่อาจจะเป็นน้ำ มั้ง อันนี้เป็นอะไร นี่
เออเป็นอะไรไม่รู้เนาะเราก็ไม่เคยเล่นด้วยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร
อัน ได้มันคือตรงนี้ อันนี้คือน้ำแข็ง แล้วตรงนี้คือบล็อกไม้
อืม
อันนี้คือไม้ขาว
อ๋อมันมีมันมันมีสี่ด้านแต่ละด้านมันหน้าเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันอ๋อแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเล่นหน้าไหนเนาะเอามาต่อต่อกันใช่ไหม
อ่า
โอ้มีระเบิดด้วยมีระเบิดด้วยมีเขียนว่า
อันนี้ล็อกหนังสือ
เออเป็น ที เอ็น ที อ่ะอ๋อเราสามารถเอามาต่อติดกันได้ใช่ไหมมันติดกันระเบิดอันนั้นคือระเบิดนะระเบิด
ระเบิด
ที เอ็น ที บุ้ม
มีตรงนี้มีตรงนี้
เออ
นี่อ่ะ อันนี้
ให้คนเอามาเล่นมาต่อกันนะ
นี้ ชึบนี้
อ๋อมันเป็นแม่เหล็กดูดติดนะต่อง่ายเลยทีนี้
ใช่
แล้วแต่ว่าเราจะต่อเป็นรูปอะไรยังไงก็ได้เนาะ
อุ๊ยอุ๊ย
อ่า
นี่อีกอัน
โอเคเออเล่นสนุกนะแบบว่าสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ก็ต่อมันไปเรื่อยๆเนาะเหมือนในเกมใช่ไหมเป็นเกม Minecraft
ใช่เหมือนมาก
block Minecraft สี่เหลี่ยมแม่เหล็กเออ
มันน่าจะไม่พอ
อืม มันติดแน่นไหม
แน่น
โอ้แน่นเหมือนกันนะมันดูดติดเลยติดด้านไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคสร้างเป็นบ้านเลยใช่ไหมโอ้โอเคครับนี่ก็คือ block Minecraft ที่เราต่อกันมาแล้วนะครับอ๋อนี่เขามีเหล็กตัว
มีเยอะมาก อันนี้เป็นค้อน
มีตัวคนคนด้วยนะมีคนมาให้ด้วยเออให้เราเล่นเป็นเกม Minecraft อ่า
มีตั้ง ตรงนี้
โอเค อืม สดำนี่ก็คือ block ที่เราต่อมาแล้วนะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะตอนนี้ เราก็แบบต่อไปเรื่อยๆเนาะอืมโอเคคล้ายๆบ้านนะอืมก็มีหลายๆอย่างรวมกันเนาะ
ใช
อันนี้ก็ถือว่าจะมีแค่ประมาณห้าสิบก้อนนะ
่
ถ้าใครอยากแบบต่อเยอะๆก็สามารถที่จะซื้อไปแล้วก็ไปต่อกันแบบได้หลายๆอัน
เราต้องสะสมไปเรื่อยๆ
สะสมไปเรื่อยๆ โอ้
อย่างนี้ต้องอย่างนี้
อ่าเราก็ทำบ้านหลังเล็กลงมาหน่อยนะ ถ้าเรามีน้อยเราก็ทำมันเล็กหน่อย
อันนี้ออกไงมันจะไม่ได้ไม่เล็ก
อ่า ใช่ อันนี้มันเป็นแบบ
มินิมอล
เออ minimal minimal แบบอ่าให้ทดลองเล่นดูก่อนนะ ถ้าเกิดชอบก็คือไปซื้อเพิ่มได้แล้วก็ค่อยมาต่อแบบอันใหญ่
ใช่ น่าจะไม่พอเพราะว่าบ้านมันใหญ่
อ่าโอเค อันนี้ก็แค่ทดลองดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงเออเราสามารถปรับลดได้ ต่อตรงนู้นก็ได้ ต่อตรงนี้ก็ได้ เพราะมันเป็นแม่เหล็กดูดติดได้หมดเลย
ถ้ามีเยอะกว่านี้มันจะมีต้นไม้ด้วย
ใช่ อันนี้ก็คือต่อง่ายนะ เด็กๆก็เล่นได้สนุกเลย
ใช่
เออ แค่เอาไปแปะเฉยๆวางเฉยๆมันก็ติดกันเลยนะ
ใช่
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะ โอ้นี่นะครับที่เราต่อกันมาโอ้
ระเบิดอีกข้างใน
แล้วก็มีวางระเบิดเอาไว้นะครับทุกคน
ระเบิดอีกก้อนหนึ่งอยู่ไหนอะ
อ่า ไม่รู้ระเบิดอีกก้อนหนึ่งมันอยู่ตรงไหนแล้ว
ระเบิดอีกก้อนหนึ่งมันต้องอยู่ตรง
อ่า โอเค
นี่ต้องระเบิดอยู่ข้างในสองอันอย่างนี้ เปิดไปก็คือตู้มระเบิดกลายเป็นโกโก้คัน
ใช่ นี่เป็นแบบเก็บระเบิดเอาไว้นะครับ ทุกคนระวังให้ดี
วันทูที่
อืม ใช่ เอาไว้เล่นแบบสนุกสนุกนะ อืม แบบเพลินๆ แล้วแต่ว่าใครจะต่อเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับเพราะมันเป็นแม่เหล็ก แต่มันเป็นแต่ทรงสี่เหลี่ยมนะ ก็คือเอาไปต่อกันไปเรื่อยๆ เป็นรูปทรงต่าง
นี่
ๆ อ่า ตัวนี้ก็มีตัวละครให้นะ มีตัวละครมาให้แบบ
ใช่แต่ว่าเรายังไม่แกะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้ต่อมานะ ก็เป็นตัวละครเป็นคน อ่า เอาไว้เล่นได้ เออ โอเค
มันสนุกมาก
อันนี้ก็คือเป็นของเล่น block Minecraft แม่เหล็ก อืม อ่า โอเค อ่า ให้เล่นได้เพลินๆเนาะ อันนี้สนุกสนุก
ภูมาดูซิว่ามันร่วงแล้วเปล่า
อ่า
ก็มันไม่ร่วง
สามารถที่จะยกได้ไหม เรายกขึ้นได้ไหม อ๋อ ยกได้นะ มันติดกัน มันเป็นแม่เหล็ก อ่า โอเค
นี่
แต่มันก็แกะได้ง่ายๆเนาะ
ใช่ไม่ต้องใช้แรงเหมือนแบบ
อ่า
block
อ่า โอเค
เยอะ
ได้ ใครสนใจก็ไปหาซื้อมาเล่นได้นะครับก็สนุกดีนะ
พูดถึงสวยมากแล้วหล่นเลย
อืม
จ้า